ทอดเนื้อนะครับ เนื้อหมู ใช้ไฟเบาๆ สำหรับเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี นี่เลยนะครับ มีผงชูรสนะครับ มี ซอสหอยนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาว แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีกระเทียม นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ นำมาผัดนะครับ นำมาทอด นะ ให้สุกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะฮะ หอมเลยนะครับ รออีกสักครู่ก็ ตักมากินได้เลย มากินข้าวด้วยกันนะครับ หอมกระเทียม เป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมู เนื้อสดๆนะครับ แล้วก็มาบั่น มาหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุง แล้วก็นำมาทอดนะครับ โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เบาไฟก่อนนะ สุกมากก็ไหม้เกินไปนะครับ อันนี้พอดีพอดีนะครับ กินกับข้าวเหนียว กลิ่นหอมเลยนะครับ มากินด้วยกันนะครับ กินด้วยกัน มากินด้วยกัน ตักมือเดียวก็เลยยากหน่อยนะ อร่อยเลยนะครับ ตักมือเดียว โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่เลย นะครับ จะเรียกว่าเมนูอะไรดี นะครับ โอเคนะครับ มากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกันครับ หมูทอดกระเทียม <laughs> หมูทอดกระเทียมอร่อยๆนะครับ มากินด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มโอ๋ ชาแนล ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ